สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไง หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอส ไพ่พลังงานสิบใบ หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอดูพลังงานของในตัวตนของคุณนะครับ มีไพ่ของใบแรก เป็นไพ่ของห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง การที่มีอีโก้ใส่กัน มีคนที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึก หรือกับความที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเอง การเอาใจใส่ตัวเองของตัวเองนะครับ เป็นไพ่ของคนที่อาจที่จะกลับมาดูแลในตัวของเรานะครับ มีไพ่ของ King of Cup เป็นไพ่ของราชาแห่งสายน้ำ เป็นไพ่แห่งการกลับมาถืออารมณ์และความรู้สึก ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกในตัวของเรา ถ้วยใบนี้ หัวใจดวงนี้ เราอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับ เป็นไพ่พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของคนเก่าๆที่ยังตัดกันไม่ขาด มีไพ่ของหกถ้วยเนี่ย คนเก่าๆอาจที่จะคิดถึงวันดีๆที่เคยมีให้แก่กันและกันนะครับ วันที่คุณเคยห่วงใย วันที่คุณเคยช่วยเหลือ วันที่คุณดูแลเขาก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่เป็นพลังงานการที่เราเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียว เป็นพลังงานความไม่ได้เท่าเทียมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของสเตนความแข็งแกร่งความเข้มแข็งในตัวของเราเองนะ เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะมองไปข้างหน้าในตัวของเรา มีพลังงานการที่เราอาจจะได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งเส้นทางแห่งชัยชนะ การก้าวเดินไปในวันเวลาที่เป็นของคุณก็ได้นะครับ การที่เราทำอะไรอย่างเสมอต้นเสมอปลาย สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จในตัวของเรานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่การหันหลังออกมากับอดีตที่ผ่านมา เป็นพลังงานการที่เราหันหลังออกมา แต่ความรู้สึกลึกๆมีไพ่ของดวงจันทร์เนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่เรายังคิดถึงเรายังลืมคนเก่า เรายังลืมคนเดิมที่ เรา ดูแลไม่ได้ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะ ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้นะครับ มีไพ่ของเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่เป็นไพ่พลังงานของชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิก เป็นไพ่แห่งการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะเคยทุกข์เคยเศร้าเคยเสียใจเคยผิดหวัง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังที่จะจบลงนะครับ เป็นไพ่ของสิบเหรียญความมั่นคงทางด้านการเงิน ทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้ ความเป็นครอบเป็นครัวก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของคนอดีตหรือคนเก่าๆอาจที่จะมีการที่มีความคิดถึงวันที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัว มีไพ่ของ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีแห่งสายลม เป็นไพ่ของลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว เป็นไพ่ของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเอง โอกาสต่างๆ มีไว้ให้คนไขว่คว้า ให้กับคนเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ เป็นไพ่พลังงานของความเป็นผู้นำในตัวของตัวเองนะ เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็งในตัวของคุณนะครับ ความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างคนเรามีความปรารถนา แต่บางสิ่งที่บางอย่างมันอาจที่จะไม่ได้เป็นดั่งที่เราหวัง ดั่งที่เราตั้งใจไว้ วันเวลาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราผิดหวัง วันเวลาจะเป็นเครื่องที่คลี่คลายปัญหาเยียวยารักษาแผลใจของเรานะครับ มันเป็นพลังงานของไพ่ การรวบรวมพลังงานของคุณ การรวบรวมพลังงานความสุขในตัวตนของคุณ การเห็นตัวตนที่แท้จริงในตัวของตัวเองนะครับ การก้าวผ่านกับปัญหาขวากหนามอุปสรรค คุณจะสามารถผ่านกับเรื่องราวปัญหาต่างๆไปได้ในช่วงนี้ของคุณนะ เป็นไพ่พลังงานการที่เราปกป้องตัวของตัวเอง การปฏิรูปในตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เรามีพลังงานความเป็น คนที่ เดินก้าวผ่าน ไปแล้วก็ได้นะ ในความรู้สึกตอนนี้อาจที่มีพลังงานการที่เรา เคยเลิกราเคยจบ กับใครออกมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอสไพ่สิบใบ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไง มีไพ่พลังงานการที่มีหกถ้วยเนี่ย คนเก่าๆเขาอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงสิ่งดีความห่วงใยความอบอุ่นที่เคยคุณเคยมอบให้กับเขา เป็นไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นระหว่างคุณกับอีกครั้งหนึ่ง การปรับความเข้าใจ การกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ การเคลียร์ใจ ซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เรามีปัญหากันความขัดแย้งการที่ลด พลังงานของการที่มีอีโก้ทัศนคติต่างๆ การหันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอดูไพ่พลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะครับ ว่าความรักของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ของแปดเหรียญนะครับ คุณอาจกับเขาอาจที่จะเคยสร้างด้วยกันทำด้วยกัน เคยร่วมทุ่มเท เคยร่วมฝ่าฟัน เคยมีอนาคต เคยมีความหวังเป้าหมายเดียวกัน มีไพ่ของ King of Pentacles เป็นไพ่ของคนที่คอยช่วยเหลือ หรืออาจที่จะเป็นพลังงานของคุณที่เป็นคนที่ดูแลเขาไม่ว่าจะเป็น support ถึงเรื่องการเงิน เสื้อผ้าหน้าผมแก่เขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความคิดถึง ความคิดถึงในสิ่งที่ยังลืมใครไม่ได้ทำไมยังถึงลืมใครไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้ว ความเป็นครอบเป็นครัวความผูกพัน มันยังลืมคนหนึ่งคนที่ คุณเคยดูแลห่วงใยเขาพร้อมที่จะปกป้องเขาไม่ได้ก็ได้นะ มีไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรักความมีเสน่ห์ความโดดเด่น หรือการที่ห้วงแห่งความรักกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักสามเศร้าความเจ้าชู้ของเขาก็ได้ ความดื้อความรั้น ความเอาแต่ใจของเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นไพ่ของความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นในตัวของคุณ คุณเป็นพลังงานของคนที่ขยัน คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอในตัวของคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของสามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือกับการที่เขาใช้คำพูดรุนแรงที่ทิ่มแทงใจคุณก็ได้ มันยังมีบาดแผลในหัวใจ หรือเขาดึงความรักของเราเป็นสถานะความ สถานการณ์มือที่สามก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่สอง สองไม้เท้า อาที่เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่ไปเรียนรู้โลกใหม่ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมา หรือไปเรียนรู้กับคนที่เขาไปคุยด้วย ไปคบด้วย ไปดิวด้วยก็ได้นะ กับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มา ไม่มีใครที่ห่วงใยเขา ไม่มีใครที่เป็นบ้าน ไม่มีใครที่เป็นครอบครัวเขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่แห่งการที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนคนหนึ่ง เขาอาจที่จะแอบสืบแอบส่องแอบมองมา อาจที่เป็นพลังงานของเขาอาจที่จะกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะ เป็นไพ่ของราชินีถือไม้เท้า เป็นไพ่ของความมีเซนส์ความมีลางสังหรณ์ การมีสัมผัสพิเศษในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่อย่างรู้คาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณ ในสิ่งที่คุณวางแผน ในสิ่งที่คุณวางเป้าหมาย ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสถึงการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะดูถึงความชัดเจน ความเท่าเทียม ความยุติธรรม การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอกัน ในหัวใจ ในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา คุณอาจที่จะกลับมาดูถึงสถานการณ์ในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นความนิ่ง เป็นพลังงานการที่เรามีการกลับมามองในตัวทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเรานะ เป็นไพ่แห่งการนิ่งวางแผนในตัวของเราดูถึงสถานการณ์ความรักที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณอาจที่จะอยู่เหนือกว่า สิ่งต่างๆที่เขาจะกลับมาหาคุณก็ได้นะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือการที่เราไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ฟังธรรม หรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ การคุ้มครองคุณอยู่นะ เป็นพลังงานของเก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็ม หรือมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ ในวันเวลาที่เขาไปคบใครแล้วมันไม่ได้เติมเต็มสำหรับหัวใจเขา เขาจะคิดถึงสิ่งที่คุณเคยดูแลเขา สิ่งที่คุณเคยห่วงใยเขา สิ่งที่คุณให้ความอบอุ่นกับเขา ในวันที่เขาตื่นรู้ ในตัวตนของเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น มีไพ่ของการที่เขาเคยโกหกกับคุณไว้ มีไพ่พลังงานของการที่มีความพยายามและความทุ่มเท หรือเขาทิ้งภาระหนี้สินกับอดีตที่ผ่านมาไว้ให้กับคุณก็ได้ มีไพ่พลังงานของความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ก็คือความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในหัวใจในความรู้สึกไม่ได้นะครับ หรือการที่คนคนหนึ่งอาจที่จะคนเก่าๆของคุณอาจที่จะรู้สึกถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับอดีตที่ผ่านมากับคุณไว้ อาจที่เป็นฝ่ายเขาที่เศร้าและเสียใจในความรู้สึกในสิ่งที่คุณเดินจากออกมาจากเขาก็ได้ อยากวนกลับอยากหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ปัจจุบันของคุณกับเขาหน่อยนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับ ขอดูพลังงานของในตัวตนของเขา มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หรือมีพลังงานของคนที่เป็นพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ชาวธนูลัคนาธนูนะอ่า ขอพลังงานของไพ่ ในตัวตนของเขา เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Queen of Cup คิดถึงคนที่เคยห่วงใย คิดถึงคนที่เคยดูแล Queen of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่และคนที่ดูแล คนที่มี ความอบอ้อมอารีในความรู้สึกหรือการที่ เป็นคนที่เอาใจ เก่งก็ได้นะที่มีพลังงานคนที่เป็นไพ่คู่เข้ามา Wheel of Fortune วันเวลา สิ่งต่างๆ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ ในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีสิ่งที่บันทึกเรื่องราวต่างๆในตัวของคุณไว้อยู่ก็ได้นะเป็นพลังงานความทรงจำในความรู้สึกของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของการที่มีคนที่ไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เขาหวังกับสิ่งที่เขาไปแล้วรู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่าไม่มีใครที่เท่าเทียมกับ เท่าคุณแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่ หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีมีไพ่ของหกเหรียญนะครับการกลับเข้ามาคราวเนี่ยเหมือนการปรับความเข้าใจเหมือนกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานการที่เหมือนความชั่งใจในความรู้สึกของเขามีไพ่ของคนที่ห่างกันไปห่างกันโดยระยะทางต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะครับมีไพ่ของความที่เหมือนเขาอาจที่จะไปคบกับคนใหม่ของเขาคนใหม่ของเขาอาจจะไม่ได้ให้สถานะแก่เขาเป็นพลังงานของคนที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยก็ได้ในความรู้สึกตอนนี้อาจที่มีพลังงานคนที่ขาดคุณไปรู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตในตอนนี้ของเขาก็ได้เพราะคุณกับเขาเคยวางแบบแผนหรือคุณอาจที่จะเคยวางแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันก็ได้นะครับเป็นไพ่ผลแห่งการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นเป็นไพ่ผลวิบากกรรมนะครับเป็นพลังงานการที่เราอาจที่จะมีความผูกมัดกันอยู่หรือมีพลังงานการที่เรายังตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วไม่ว่าจะมีทรัพย์สินด้วยกันยังที่ยังตัดกันไม่ขาดก็ได้หรือมีพลังงานการที่มี การที่เหมือนมีการที่เขาอยากวนกลับเข้ามาเป็นคู่คนที่คุ้นเคยเป็นคู่คนที่ผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Knight of Cups เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ระหว่างคุณกับเขานะครับมีไพ่พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้คุณจะดูถึงความเสมอต้นเสมอปลายของเขาหกไม้เท้าเป็นไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จเป็นความเสมอต้นเสมอปลายหรือการที่เขาจะเดินหน้าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้รับความรักจากคุณคืนมาก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่มีการที่เขา อยากกลับเข้ามาเป็นคู่ คุณอีกครั้งหนึ่งพรหมลิขิตนำพาให้เราได้มาพบเจอบุพเพนำพาให้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้วันเวลาสิ่งต่างๆจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ของ Strength นะ เป็นไพ่ของ Infinity เป็นการวนกลับการหวนคืน เขาจะมายอมทำทุกๆอย่างเพื่อ ที่จะได้คุณคืนกลับไปนะ เขาจะขอร้องอ้อนวอนคุณนะครับ มีไพ่แห่งความเป็นผู้ให้กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขา กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ อาจที่จะเคยทำเจ็บไว้เยอะ เจ็บไว้มากก็ได้ หรือการที่เราห่างกันไปนานแล้วเลิกลากันไปนานแล้ว ไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานการที่เราห่างกันไปนานก็ได้นะ มีไพ่ของ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ห่วงใย ถ้ามีพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ย คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณคอยอุปถัมภ์ คอยค้ำจุน คอยเกื้อกูลกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นไพ่ของการลังเลในการตัดสินใจ ในตอนเนี้ยคุณอาจที่จะลังเลในความรู้สึกว่าเขากลับมาเพื่ออะไร กลับมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่า หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ จะทำให้เราผิดหวังอีกหรือเปล่า คุณต้องการความชัดเจนและความเท่าเทียมกันนะครับ มีไพ่พลังงานของความอบอุ่น ความสมหวัง ความสำเร็จไปด้วยกัน การก้าวเดินสู่ความสำเร็จระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ มีไพ่ของเจ็ดถ้วยโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆที่คุณจะเป็นคนที่ต้องเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผน การมองถึงอนาคตในตัวของคุณ คุณคือสิ่งดีที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือออกมานะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ มีไพ่พลังงานของคนที่เกิดวันอังคาร วันอาทิตย์ก็ได้นะครับ มีไพ่ของ King Queen of Pentacles ราชินีแห่งความมั่นคง ราชินีแห่งความมั่นคง ทางด้านทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าของคุณความมีเสน่ห์ของคุณ คุณอาจที่จะมีความนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณ ดูกับสิ่งต่างๆที่เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาส การง้อขอคืนดีเป็นความเท่าเทียม และความที่เหมือนคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณเคยเรียนรู้กับเขามาแล้ว มีประสบการณ์ในการที่เคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาแล้ว คนที่รู้ดีที่สุดคือคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Eight of Wands นะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีระหว่างคุณกับเขา The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เป็นไพ่พลังงานการที่เขาอาจที่จะมีการที่เดินหน้าเข้ามา ทักทายคุณก่อน รอคอยคุณอยู่นะ รอคอยคุณว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณอาจที่จะเป็นฝ่ายคุณที่จะต้องตัดสินใจกับสิ่งต่างๆ ที่จะให้โอกาสกับเขาคืนดีกับเขาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเขาอาจที่เป็นพลังงานการที่เหมือน จะทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของโอกาสที่ดีที่คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจกัน ได้กลับเข้ามาเคลียร์ ใจระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่ของ The Magician มีไพ่พลังงานของ The The Empress นะครับ มีไพ่ของ สิบ ไม้เท้า เจ็ด ดาบ คำพูดโกหกนะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะ ตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน เรื่องเงินเก็บเงินก้อนของคุณก็ได้นะ ความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ การแบกภาระต่างๆของคุณนะครับ เจ็ดถ้วยสิ่งต่างๆ ความฝันความหวังอย่าง คุณอาจที่จะมีความฝันในสิ่งที่คุณฝันไว้ในสิ่งที่คุณหวังไว้ อาจที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณหวัง เพื่อสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุย ช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของเจ็ดดาบคำพูดโกหกใน ในออนไลน์ก็ได้นะ การติดต่อการสื่อสารนะ การหวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วกับคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความอบอุ่นความ ที่มีความเป็นครอบเป็นครัว มีคนที่อยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่พลังงานของไพ่คนที่วิตกกังวล คนที่สับสน คนที่ลังเล คนที่เครียดกับความรู้สึกในวันเวลาที่ขาดคุณไป มีไพ่ของการที่ยังมีเยื่อใย มีไพ่แห่งการที่เหมือนคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคุณในช่วงนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ การความโดดเด่นในตัวของคุณเอง เก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ ความสุขที่อยู่กับตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานการที่มีความที่เป็นตัวของตัวเองนะ มีคนที่เครียดสับสน คิดวกวนในความรู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า ในสิ่งที่เขาจะที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ พูดกับคุณคุยกับคุณปรับความเข้าใจกับคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานการที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่ของเขาอาจจะมีการติดต่อกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาพูด กับคุณนะครับ กลับเข้ามาขอโทษ ขอร้อง การคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องหมอโต๊ดด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ